เพื่อครับ
ครับผม
เห็นเพื่อนหลาย ๆ คนเนี่ยตอนเรียนเก่งๆครับ แต่ปรากฏว่าไปเจอกันอีกรอบแป๊กอยู่กับที่ไม่เจริญก้าวหน้าเป็นเพราะอะไรครับ
ทำงานมาเป็นสิบปีก็กลับไม่เจริญก้าวหน้านะ
ครับ
คำตอบก็เพราะว่าคนเรามันต้องมีสามเก่งครับ
อืม
เก่งที่หนึ่งคือเก่งงานเก่งงานก็คล้ายๆเก่งเรียนแหละเป็นคนเรียนเก่งมีวินัยมีความรู้ดีแต่สังเกตไหมหลายคนเป็นคนเก่งงานแต่ทำไมแป๊กครับก็เพราะเขาไม่เก่งคนครับเขาพูดไม่รู้เรื่องครับเขาสื่อสารให้คนอื่นไม่เข้าใจครับเขาทำงานกับร่วมกับคนอื่นไม่เป็นครับและอีกเก่งหนึ่งคือเก่งคิดครับต้องมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดที่จะแก้ปัญหาเป็นฉะนั้นหลายคนเก่งแต่งานแต่ไม่เก่งคนไม่เก่งคิดก็จะแป๊กนั่นเองฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากจะเจริญก้าวหน้าเร็ว นอกจากเก่งงานแล้วเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองให้เก่งคนสื่อสารให้เป็นพูดให้รู้เรื่องโน้มน้าวใจคนเป็นทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ได้นอกจากนั้นเอาเวลาไปพัฒนาให้ตัวเองเก่งคิดนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดแก้ปัญหาคิดให้เป็นระบบนะครับสารพัดคิดแหละครับผมนะฮะเมื่อไหร่ที่คุณมีสามเก่งนี้คุณจะเติบโตและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยครับผม